สวัสดีครับ วันนี้ก่อนไปทำงานนะครับ มาทำท่า ฤาษีดัดตนสักท่าหนึ่งนะครับ ตอนแรกเอามือ ประนมระหว่างอกนะครับนะประนมแขน ตั้งฉาก แล้วก็ยกขึ้นเหนือศีรษะครับ แล้วก็เอานิ้วประสานกันกลับนะ หน้ามือขึ้นแล้วก็ดันขึ้นสูงๆครับ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็เอามือลองวาดไปข้างหลังครับ วาดไปข้างหลังแล้วก็จับสะเอวไว้ หลังจากนั้นให้กำปั้นนะครับ แล้วก็ทุบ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 สะเอว ทุบทุบทุบหนึ่งครับ ประนมมือ ดันขึ้น พลิกมือ ดันแรงๆสุดๆ หายใจเข้าลึกๆ วาดไปข้างหลัง จับสะเอว กำปั้นทุบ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 สองประนมมือ ประสานนิ้ว ดันขึ้นข้างบนสุดๆ วาดไปข้างหลัง จับสะเอว กำปั้นทุบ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  ประนมมือ เอานิ้วประสานกัน ดันขึ้นข้างบนสุดๆ หายใจเข้าลึกๆ เอามือออก วาดไปข้างหลัง จับสะเอว กำปั้นทุบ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 ประนมมือ เอามือประสานกัน ดันขึ้นข้างบน หายใจเข้าลึกๆสุดๆ เอามือออก วาดไปข้างหลัง จับสะเอว ทุบกำปั้น ทุบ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  ครับผมทำทุกวันนะครับ จะได้ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับผม